สวัสดีครับ นะครับ ก็มาอีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็เนื่องจาก ลูกสาวนะครับชอบกิน ชอบมากนะครับกะเพราผัดกะเพราใส่หมู ผัดกะเพราใส่ ไส้กรอกต่างๆนะครับผม ผมก็เลยมีกะเพราต้นหนึ่ง นะครับ กะเพราต้นนี้นะครับผมก็เก็บกินตลอดนะครับ ซึ่ง กะเพราในต้นนี้ ใน กระถางนะครับกระถางเล็กๆนะครับผมผมก็ปลูกไว้ นะครับหนึ่งต้น แต่ว่าก็เก็บกินได้ตลอดนะครับซึ่งลูกสาวก็ชอบกิน ผัดกะเพรา นะครับอันนี้เก็บ เก็บกินนะครับเก็บกินจนหมดนะฮะเหลือแต่ก้างอย่างนี้นะครับผมก็เลยคิดว่าผมจะปลูกเสริม ขึ้นมาอีกสองกระถางนะครับ เพราะว่าเขาชอบกินเป็นกะเพราอินทรีย์ซึ่ง อร่อยเขาบอก ผมก็ไปขอต้นพันธุ์ที่เพื่อนบ้านก็เพาะมานะครับอันนี้ขอแล้วนะครับสองต้น นะครับ ก็ วัสดุ ที่จะปลูกก็มีกระถางนะ นี่กระถางผมซื้อมาเมื่อวานนะครับ ก็ใบเล็กนะครับผมไม่ใหญ่มากลองปลูกดูนะครับ นะครับ ใบนี้เจ็ดบาทเห็นมันลดราคานะครับ เนี่ยใบเจ็ดบาทนะครับซื้อจากโลตัสนะครับ เจ็ดบาท หลายใบซื้อมาหลายใบแต่ว่าวันนี้ผมจะปลูกแค่สองใบ นะครับสองกระถาง นะครับ กระถางใบเล็กๆนะครับ จะปลูกกะเพราต้นนี้นะครับ ก็สำหรับดินก็ ดินตัวนี้ก็ผม หมักใบไม้นะครับนี่ ดำเลยนะครับ ผมหมักเอาใบไม้มากองกองแล้วก็เอาดิน หน้าดินต่างๆก็มาทบกับใบไม้ทีนี้มันเป็นแล้ว ใบไม้มันย่อยสลายก็ประมาณสามเดือนนี่ เป็นใบกระถินนรงค์ประมาณนี้ แล้วก็มีดินเก่าที่เคยปลูกแล้วนะครับก็มาผสม กัน ก็ ดินดำถือว่าเป็นดินดีแล้วก็จะลงปลูกเลย จะลงปลูกเลยก็คือก่อนอื่นต้องทำดินให้ดีก่อนนะครับเวลาจะปลูกต้นไม้นะครับ ให้ดินดินมันมีราก มี มีสารอาหารก่อนนะครับผมนะครับทำดินให้ดีก่อน นะครับ ส่วน ส่วนกะเพราก็มีประโยชน์หลายอย่างนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประโยชน์โดยตรงและก็โดยอ้อม และก็มีสรรพคุณทางยามากมายนะครับผม นะครับเช่นว่า ช่วยต้านทานเชื้อแบคทีเรียและเชื้อไวรัสนะครับผม อย่างเช่นว่าไวรัสโควิดก็กินกะเพราด้วยมันจะ ช่วยได้นะครับ และก็ช่วยลดการอักเสบ นะครับต่างๆนะครับผม แล้วก็ช่วยบรรการบรรเทาอาการเป็นเป็นไอ หรือว่าเป็นหวัดนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดได้นะครับ ช่วยย่อยอาหารนะครับผม แล้วก็บรรเทาอาการจุกเสียดนะครับ ส่วนประโยชน์ทางโภชนาการก็อุดมไปด้วย สารต้านอนุมูลอิสระนะครับ และก็มีทั้งวิตามิน เอ วิตามิน ซี และแร่ธาตุต่างๆนะครับ เช่นว่าแคลเซียมและก็เหล็ก นะครับ ประโยชน์ใช้ในชีวิตประจำวันก็เอามาทำเป็นผัดกะเพรานะครับ แล้วก็เพิ่มรสชาติให้กระตุ้นอยากกินอาหารนะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพร ไล่แมลงนะครับผม แล้วก็มาปรุงอาหารได้หลายเมนูนะครับ นี่ฮะประโยชน์ของกะเพรา ถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม ครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับผมสองกระถางนะครับ ง่ายไหมครับ นะครับ ง่ายไหมครับพี่น้องนะครับผมผมว่ามันง่ายมากนะครับแค่ใส่ดินแล้วก็ นี่มาปลูกแค่นั้นเอง เสร็จแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มรอการเจริญเติบโตต่อไปนะครับ นี่ฮะ วิธีการปลูกกะเพราแบบง่ายๆแล้วก็ เราปลูกเองนะครับผม สารเคมีไม่มีแล้วก็ดิน ก็คือ จะ ให้ดูนะครับว่าการปลูก นะครับ พื้นที่จำกัดนะครับไม่มีพื้นที่ปลูกแค่นี้เองนะครับ รดน้ำเราก็ใช้น้ำน้อยแล้วก็ ใช้ดินหรือว่าปุ๋ยต่างๆก็จะน้อยมากนะครับผม ประหยัดมากนะครับ แค่นี้ก็ได้กินแล้วนะครับนี่ ง่ายๆนะครับผม นะครับโดยไม่ต้องไปหาซื้อ อที่ตลาดนัดต่างๆนะครับ ตลาดนัดก็ขายกำละสิบบาทนะครับทุกวันนี้ กำละห้าบาทก็จะน้อยมากนะครับ ก็กำละสิบบาทกะเพรา นะครับ นี่ฮะ สวยนะครับสวยงามกระถางก็สวยด้วยนะครับผม แบบนี้ก็ได้กินนะครับ แล้วก็เราก็เติมปุ๋ยต่อไปเวลาปุ๋ยมันหมดเราก็ค่อยเติมปุ๋ยนิดนึงแล้วก็พรวนดินนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้ดู การปลูก นะครับ กะเพราใบกะเพรา ในพื้นที่เล็กๆอย่างนี้ในกระถางเล็กๆนะครับ ก็ประหยัดทั้ง ดินปลูกนะครับแล้วก็ปุ๋ยแล้วก็น้ำนะครับ ก็ได้กินนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณครับพี่ๆน้องๆที่รับชมคลิปนี้จนจบ นะครับเพราะว่า ผมทำคลิปนี้ก็คือไม่ได้ มาเพื่อจะสร้างคลิป เพื่อเอาคอนเทนต์นะครับผม แต่ว่าผมทำเพื่อจะปลูกกินเองนะครับผม ในชีวิตประจำวันนะครับก็จะได้ประหยัด และก็ที่สำคัญก็จะได้กินผักที่ปลอดภัยนะครับและมีประโยชน์กับร่างกายและก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม คลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆที่รับชมนะครับ ก็นำไปเอาไปปรับใช้ได้นะครับ ในพื้นที่ของท่านที่มีพื้นที่เล็กๆไม่ใหญ่นะครับ แต่ก็รักษาดูแลง่ายนะครับ และก็ได้ผลผลิตดีนะครับผม ก็ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ